สวัสดีครับแฟน Football Story by BoyDacZ ครับวันนี้อยู่กันเช่นเคยนะครับกับ BoyDacZ เล่าให้ฟังกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับก็ก่อนอื่นเลยที่จะเข้าสู่เรื่องราวของการเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับ พี บิลดิ้ง ดอท คอม นะครับเว็บไซต์ประมูลออนไลน์ที่เกี่ยวกับวงการกีฬาและของสะสมทุกชนิดนะครับบนแนวคิดที่ว่ามากกว่าการสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่านะครับไปลองใช้งานกันได้ครับ พี บิลดิ้ง ดอท คอม นะครับวันนี้มีของประมูลวันนี้ได้ยินว่ามีวันวันปิดประมูลซะด้วยลองไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจและเป็นของสะสมที่คุณชื่นชอบหรือเปล่าไปลองใช้งานครับ พี บิลดิ้ง ดอท คอม นะครับโอเคครับมาเข้าสู่คอนเทนต์ของเราเลยครับกับเรื่องราวของนักเตะที่มีชื่อว่ากาเบรียล มากันเยสครับกาเบรียล มากันเยสครับกองหลังชาวบราซิลวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับมีสัญญากับอาร์เซนอลถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ดนะค่อนข้างยาวทีเดียวนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นอยู่ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยข่าวลือมากมายของเขาครับหลังจากที่เขามีข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่กาเบรียล มากันเยสมีสถานะบนความไม่แน่นอนหรือมีเครื่องหมายคำถามกับสถานะของเขาอาร์เซนอลตั้งแต่ย้ายมากับอาร์เซนอลลงเล่นในทีมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาตัวมากันเยสเนี่ยย้ายจากลีลเมโทรโปลนะครับสโมสรในลีกเอิงด้วยค่าตัวประมาณ ยี่สิบหก ล้านยูโรนะครับตอนนี้สถานการณ์ของกาเบรียลเป็นยังไงกาเบรียล มากันเยสไม่ได้ลงเล่นเลยในช่วงของการเป็นตัวจริงเนี่ยสามเกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกนะครับตั้งแต่นัดกับฟอเรสต์นัดกับคริสตัลพาเลซแล้วก็ล่าสุดกับฟูลแลมเนี่ยโดยสองเกมแรกเนี่ยลงเป็นสำรองแล้วถูกเปลี่ยนลงไปนะครับแต่สองแต่เกมล่าสุดเนี่ยไม่ได้เล่นเลยตลอด เก้าสิบ นาทีเต็มที่เสมอกับฟูลแลมสองต่อสองนะครับและต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับหากเขาไม่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนเนี่ยเขามักจะมีชื่อเป็นสิบเอ็ดตัวจริงเสมอของทีมอาร์เซนอลนะครับโดยที่อาร์เตต้ามีการสัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับสถานะของกาเบรียลว่าเนี่ยแน่นอนครับนี่คือนักเตะสำคัญของทีมเรานะครับอาร์เตต้าพูดสั้นๆแค่นี้เพียงแต่ว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้มันดูค่อนข้างจะสวนทางกับสิ่งที่เขาพูดนะครับกาเบรียลลงเล่นตัวจริงครั้งสุดท้ายเนี่ยในเกม Community Shield สองพันยี่สิบสามครับวันนั้นเขาโดนเปลี่ยนตัวออกด้วยนะครับช่วงกลางครึ่งหลังนะครับโดยมีการระบุว่ามีการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะหลุดทีมนับจากนั้นเป็นต้นมาและยังไม่สามารถกลับมาสู่ทีมตัวจริงได้อีกเลยนะครับเหมือนนักเตะไม่ได้มีปัญหาอะไรลงเล่นตัวต่อเนื่องมาตลอดฤดูกาลหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาจนกระทั่งอยู่ๆก็หลุดจากตัวจริงสามเกมติดต่อกันสิ่งที่โค้ชพูดกับสิ่งที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างจะหลบเลี่ยงยากว่ากาเบรียลไม่มีปัญหาอะไรกับทีมจริงหรือเปล่าหรือกระทั่งพูดว่าเป็นเรื่องของแท็กติกนั้นจริงหรือเปล่านะครับเรามาดูเรื่องของ stat สักนิดนึงแล้วกันนะครับตลอดสามปีที่ผ่านมาเนี่ยกาเบรียลเคยลงตัวจริงเนี่ยมาตลอดต่อเนื่องนะครับแต่เคยหลุดทีมครั้งเดียวเนี่ยนานสุดคือสี่เกมติดต่อกันในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นในช่วงของฤดูกาลแรกของเขากับทีมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่า มันเริ่มต้นจากการที่ว่าตัวกาเบรียลติดโควิด สิบเก้า ครับหรือโควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือติดเนี่ยต้องกักตัวอยู่ประมาณ เจ็ด วันถึง สิบ วันถึงในยุคช่วงช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับที่มีระบาดหนักๆเนี่ยตอนนั้นกาเบรียลพลาดไปเลยสามเกมติดครับหลังจากนั้นกลับมาเนี่ยแม้ว่าจะพ้นช่วงการกักตัวไม่มีการติดเชื้อแล้วเนี่ยเขาต้องมาเช็คปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการหายใจเรื่องของการทำงานปอดอีกนู่นนี่นั่นทำให้เขามาติดทีมเป็นตัวสำรองเนี่ยในช่วงหลังจากถูกพ้นการกักตัวเนี่ยยาวๆไปครับสี่เกมติดต่อกันรวมแล้วช่วงนั้นในช่วง สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยกาเบรียลพลาดในโควต้าช่วงนั้นไปเจ็ดเกมติดต่อกันด้วยเรื่องของโควิด สิบเก้า และเรื่องเกี่ยวกับอาการเขาเรียกว่าอาการต่อเนื่องจากโควิดนั่นเองนะครับหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยหลุดยาวขนาดนี้มาก่อนนะครับโดยที่มีข้อมูลระบุว่าใน สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยในฤดูกาลแรกเขาเนี่ยเขาลงเล่นไปทั้งหมดสามสิบสองเกมครับลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปยี่สิบสามเกมนะครับ สองพันยี่สิ สองพันยี่สิบสอง ครับลงเล่นทั้งหมด สามสิบเก้า เกมนับเฉพาะพรีเมียร์ลีกเนี่ยสามสิบห้าเกมด้วยกันแล้วก็ปีที่แล้วครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ลงเล่นหมด สี่สิบแปด เกมและลงเล่นพรีเมียร์ลีกตัวจริงครบ สามสิบแปด เกมเลยนะครับกาเบรียล มากัลเยสเนี่ยเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่ามิเกล อาร์เตต้าเนี่ยให้ความ สำคัญกับทีมค่อนข้างให้ความสำคัญกับตัวเขาค่อนข้างมากเขาเป็นกองหลังตัวหลักของทีมมาตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็เขาเป็นคนที่อาร์เตต้าเลือกเองที่จะดึงเข้ามาร่วมงานด้วยนะครับทำให้ตัวเขาเนี่ยเรียกว่ามีความสุขกับทีมมากนะครับแล้วก็ล่าสุดเลยเมื่อตอนเดือนตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยเขาก็จะรับสัญญาใหม่จากมิเกล อาร์เตต้านะครับโดยได้สัญญาเพิ่มอีกสี่ปีจนถึงสองพันยี่สิบเจ็ดนะครับโดยที่ทั้งหมดทุกอย่างก็ดูไปได้ดีครับตัวจริงตลอดนะครับชีวิตในลอนดอนก็มีความสุขดีแล้วก็ถ้าใครจำกันได้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเขาเพิ่งมีพิธีแต่งงานกับภรรยาไปด้วยนะครับทุกอย่างก็ดูดีแหละครับยกเว้นว่าหลังจากที่แต่งงานไปหลังจากกำลังจะเข้าดูการเข้า pre-season อะไรก็แล้วเนี่ยจู่ๆก็มีข่าวว่าเขาจะรับข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับซาอุดิอาระเบียครับทีมที่มีชื่อก็คือทีมชื่อของอัลอิติฮัดครับสโมสรในซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นทีมของคาริมเบนเซม่าเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็ฟาบินโญหรือจะรวมทั้งของโจตาที่เป็นนักเตะของเซลติกมาก่อนด้วยสี่คนนี้ไปอยู่ที่อัลอิติฮัดหมดแล้วนะครับอัลอิติฮัดเนี่ยมีชื่อกับความสนใจในการอยากได้ตัวมากันเยสครับโดยที่ก่อนหน้านี้พวกเขามีข่าวกับเซร์คิโอ รามอสมาก่อนแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เลือกเซ็นสัญญากับรามอสนะครับแล้วก็มองหาคนใหม่แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของกาเบรียลมากันเยสนะครับนักเตะเนี่ยสัญญาเหลือถึงสี่ปีครับกาเบรียลก็ค่อนข้างจะเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่นะว่าเถอะอาร์เซนอลเองก็สามารถเรียกราคาได้ค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านหรือมากกว่านั้นก็ได้แต่พวกเขาเนี่ยชัดเจนมาตั้งแต่แรกเลยว่าเขาไม่มีความคิดจะขายมากันเยสเลยเพียงแต่ว่า นักเตะละคิดเรื่องการย้ายออกทีมหรือไม่เรื่องนี้มันไม่มีใครตอบได้นะครับแต่สามารถบอกได้เลยว่า ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมาพูดถึงเรื่องของซาอุดิโปรลีกนิดนึงนะครับซาอุดิโปรลีกครับซาอุดิโปรลีกหรือที่เรียกว่าลีกซาอุเนี่ยได้รับการสนับสนุนแบบเต็มสูบเลยจากแหล่งเงินทุนของรัฐนะครับรวมถึงกองทุนชื่อว่า พี ไอ เอฟ Public Investment Fund เนี่ยครับซึ่งต้องบอกว่าเจ้าของกองทุนเนี่ยคือกษัตริย์ของประเทศซาอุดิอาระเบียเลยนะครับโดยมีเป้าหมายเนี่ยร่วมงานได้ร่วมงานกับทางด้านของตัว ซาอุดิอารามโคนะครับซึ่งเป็นทางด้านของบริษัทเกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจเกี่ยวกับน้ำมันเนี่ยในการสนับสนุนฟุตบอลนะครับเป้าหมายของเขาคือสร้างลีกที่แข็งแกร่งและก็น่าสนใจเพื่อนำไปขายต่อแก่นักลงทุนอื่นๆนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิสัยทัศน์ของ Saudi Vision สองพันสามสิบ นะครับที่ต้องการจะลดรายได้ลดการพึ่งพารายได้จากการค้าน้ำมันนะครับและเพิ่มช่องทางการรายได้ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นไปในตัวนะครับรวมทั้งซาอุดิอาระเบียเนี่ยยังคงมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่นะครับที่จะอยากจะเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอลโลกให้ได้ด้วยในอนาคตนะครับซึ่งการที่ซาอุดิอาระเบียได้เข้ามาลงทุนกับฟุตบอลมีการซื้อนักเตะคนนั้นคนนี้จากในลีกยุโรปมากมายเนี่ยก็มาจาก vision เรื่องนี้แล้วก็มาจากแหล่งเงินทุนเหล่านี้นะครับที่ทำให้เกิดการย้ายทีมของเนย์มาร์จูเนียร์นะครับเกิดการย้ายทีมของคาริมเบนเซม่าเอ็นโกโลกองเต้และนักเตะอีกหลายๆคนที่เราว่าตามๆตรงว่าปีที่แล้วเราไม่คิดว่าพวกเขาจะย้ายมาอยู่ในซาอุดิอาระเบียและมันก็เกิดขึ้นแล้วตามรอยของคริสเตียโนโรนัลโดที่มาเปิดตลาดเอาไว้เมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับแน่นอนครับมันจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับถ้า อยู่ๆว่าถ้าทีมถ้าทีมจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยสามารถซื้อทั้งโรนัลโดได้ซื้อเบนเซม่าได้ซื้อกองเต้ได้แล้วมันจะเป็นไปเป็นไปไม่ได้เชียวหรือการที่จะเซ็นสัญญากับกาเบรียลมากันเยสนะครับซึ่งแน่นอนแหละ ซาอุดิอาระเบียอาจจะติดต่อเข้ามาอาร์เซนอลนะครับเพื่อจะขอซื้อมากันเยสซึ่งจะราคาเท่าไหร่ก็ว่ามาไหวเท่าไหร่ก็จ่ายมานะครับแต่จะปล่อยหรือไม่ปล่อยเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับโดยที่ตัวทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยก็ชัดเจนว่าไม่อยากปล่อยแต่อย่างไรก็ตามแต่พวกเขาต้องกลัวต้องกังวลและก็ต้องคิดให้ชัดเจนว่านักเตะของเขาที่เซ็นสัญญากันอยู่เนี่ยตัวกาเบรียลเนี่ย เขาคิดแบบเดียวกับสโมสรหรือเปล่าสโมสรไม่อยากขายแต่กาเบรียลล่ะอยากย้ายหรือเปล่าอันนี้ยังบอกไม่ได้เพราะทุกวันนี้ครับสิ่งที่อาร์เตต้าส่งมาสัมภาษณ์กับตัวสื่อเนี่ยก็ค่อนข้างจะพูดว่าเป็นนักเตะสำคัญแหละแต่ก็ไม่ได้เคยพูดว่ากาเบรียลกับ จะอยู่กับทีมต่อเพราะว่ามันไม่สามารถบอกได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องเจรจากันต่อไปนะครับในส่วนของตัวเซ็นสัญญาใหม่เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยเซ็นสัญญากับกาเบรียลใหม่ล่าสุดเนี่ยตุลาคม สองพันยี่สิบสองนะมีการรายงานว่าค่าตัวของกาเบรียลที่ค่าเหนื่อยเนี่ยเทียบค่าเหนื่อยไปเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับในสัญญาฉบับล่าสุดนะครับแต่เชื่อกันได้เลยว่าถ้าเขาย้ายไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาจะได้ค่าเหนื่อยมากกว่านี้ประมาณ สองถึงสาม เท่าอย่างแน่นอนนะครับถ้าเลือกย้ายไปอยู่ตะวันออกกลางซึ่งถ้าว่าตาการจริงเนี่ยอายุของบากันเยสเนี่ยยี่สิบห้าแล้วนะครับและผลงานที่ออกมาเนี่ยกาเบรียลมันก็ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ดีแหละครับเป็นกองหลังตัวหลักอาร์เซนอลแหละแต่ถ้าถามว่ากาเบรียลในวัย ยี่สิบห้า จะมีโอกาสได้รับสัญญาใหม่ระดับ สองแสน ถึง สามแสน หรือทั้ง สี่แสน ปอนด์เหมือนที่มีโอกาสจะได้กับซาอุดิอาระเบียไหมกับอาร์เซนอลคำตอบคือค่อนข้างยากยกเว้นว่าในช่วง สองถึงสาม ปีต่อนนี้กาเบรียลจะฟอร์มดีแบบสุดๆก้าวไปถึงติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่กลายเป็นหัวใจหลักแล้วก็มีฟอร์มการเล่นที่แบบโดดเด่นมากๆนะครับหรือกระทั่งกระทั่งจะย้ายไปอยู่ทีมอื่นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าด้วยการใน rate ค่าเหนื่อยเนี่ยของสโมสรในยุโรปเนี่ยกับการให้นักเตะกองหลังระดับแบบ สองถึงสาม แสนเนี่ยผมมองว่ามันมีน้อยคนมากที่จะได้นะครับแล้วก็จะทำให้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดเรียกว่าแรงเย้ายวนใจแล้วกันกับการเซ็นสัญญาย้ายทีมไปของนักเตะหลายๆคนที่เลือกย้ายไปนะครับด้วยความเคารพในวิชาชีพนะครับรายได้เป็นส่วนหนึ่งสำคัญของทุกการทำงานเลยครับผมมองว่าการทำงานของทุกการทำงานเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของเงินเข้ามาส่วนนี้ครับมีกับคุณทำงานนะครับงานทำงานทุกคนทำงานเพื่ออะไรเพื่อแลกเงินครับแล้วก็แน่นอนเมื่อคุณทำงานแลกเงินสิ่งที่คุณอยากได้เพิ่มเติมคือความสบายใจหรือความสุขในการทำงานผมมองว่าในส่วนเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสมดุลครับทั้งเงินความสุขในการทำงานความสบายใจหน้าที่การงานการแหล่งที่รับผิดชอบทั้งหมดเนี่ย เป็นสมดุลที่แต่ละคนจะมีความสมดุลไม่เหมือนกันบางคนมองเรื่องเงินเป็นตัวหลักบางคนเรื่องความสุขใจเป็นตัวหลักบางคนมองเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานเป็นตัวหลักซึ่งทั้งสามส่วนนี้ก็อยู่ที่ว่าใครแต่ละคนจะแบ่งก้อนเค้กยังไงว่าส่วนนี้มากมากหน่อยน้อยหน่อยหรือว่าอันนี้น้อยที่สุดก็ว่ากันไปนะครับแล้วผมก็คิดว่านักเตะแต่ละคนก็มีความคิดในเรื่องเกี่ยวกับส่วนนี้ไม่เหมือนกันนะครับส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างจะชื่นชอบในส่วนของสัมภาษณ์หนึ่งของราฟาเอลเบนิเตสครับราฟาเอลเบนิเตสเกี่ยวข้องอะไรกับกาเบรียล มากัลเยสไม่เกี่ยวเลยครับแต่จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับดีลดีลหนึ่งที่พูดถึงแล้ว ค่อนข้างเห็นภาพชัดในเรื่องที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าเบเนเตสเนี่ยเขาเพิ่งเป็นผู้จัดการทีมเซลตาบิโก้เนี่ยแล้วเขาเพิ่งจะเสียทางด้านของกาเบรียลเวกากองกลางดาวรุ่งที่เรียกว่าเป็นตัวที่ประตูแบบตัว rising star คนใหม่ของการฟุตบอลสเปนเลยเนี่ยไปให้กับทางด้านของสโมสรในซาอุดิอาระเบียไปเช่นกันนะครับซึ่งก็มีคนมาบอกว่าน่าละอายมีคนบอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการหิวเงินมีคนเรื่องเกี่ยวกับว่ามันเป็นการถอยหลังของการของอนาคตการฟุตบอลของตัวเวกานะครับตัวเบเนเตสก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามองมุมนี้ว่านักเตะอายุจะยี่สิบหรือจะสามสิบห้าหรือจะสามสิบสามเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะมากำหนดได้ว่าคุณจะย้ายไปตะวันออกกลางเมื่ออายุมากขึ้นหรือน้อยลงแต่ทั้งหมดเนี่ยเขามองว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของผลประโยชน์และเรื่องเกี่ยวกับข้อเสนอมากกว่าถ้าการย้ายทีมของนักเตะแต่ละคนเนี่ยแล้วมันได้ข้อเสนอที่ดีมากๆแล้วเขามองว่าข้อเสนอเนี้ยมันดีกับตัวเขาเองจริงๆอย่างที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็เลือกที่จะย้ายไปนะครับซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณย้ายไปอยู่ในเอเชียหรือในตะวันออกกลางแล้วเนี่ยคุณจะกลับมาเล่นในยุโรปไม่ได้ตัวเบเนเตสเนี่ยยกยกในดีลของยานิกการาสโกปีกเบลเยียมเนี่ยเขาเคยทำงานกับเบเนเตสในช่วงที่ตัวการาสโกย้ายไปเล่นกับทีมสโมสรต้าเหลียนในประเทศจีนนะครับย้ายในปี สองพันสิบแปด นะครับเล่นอยู่สองปีครับแล้วก็สุดท้ายตอนนี้การาสโกก็กลับมาเล่นในยุโรปได้กับแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วยนะครับอันนี้เป็นดีลหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของกาเบรียลนะครับกลับมาที่กาเบรียลอีกครั้งเนี่ยตัวกาเบรียลต่อจากนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขายังไม่ได้ลงเล่นแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเรื่องนี้ด้วยว่าจะมีข่าวอะไรมากมายก็เต็มไปด้วยข่าวลือเลยครับว่ากาเบรียลจะย้ายกาเบรียลจะถูกข้อเสนอแล้วกาเบรียลสนใจจะไปหรือไม่ไปเต็มไปด้วยข่าวลือมากมายอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่สยบข่าวลือได้คือเรื่องของตลาดการซื้อขายครับตลาดการซื้อขายพรีเมียร์ลีกเนี่ย จะปิดลงในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันยี่สิบสามเวลา ห้าทุ่มตามเวลาอังกฤษนะครับหรือถ้าเมืองไทยก็คือตีห้าของเช้าวันที่สองกันยายนนะครับต้องรอและจับตาดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับกาเบรียลในอีกสี่วันสุดท้ายของการซื้อขายนะครับขณะที่ในส่วนของตลาดการซื้อขายซาอุดิอาระเบียเนี่ยข้อมูลออกมาว่าตลาดการซื้อขายของซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะปิดในวันที่เจ็ดกันยายนเพียงแต่ว่าถ้าเรามองกันในแง่ของการที่ตลาดพรีเมียร์ลีกปิดก่อนเนี่ยถ้าเกิดการเจรจามันจะจบสิ้นเนี่ยมันควรจบสิ้นตั้งแต่ก่อนตลาดปิดแล้วไม่ใช่ตลาดปิดไปแล้วแล้วค่อยจะมีการขายกันเกิดขึ้นนะครับเพราะนั่นคือทำให้อาร์เซนอลไม่สามารถหานักเตะได้ทันหรือว่าลงทะเบียนเพิ่มได้นั่นเองนะครับอาร์เซนอลณเวลานี้เนี่ยพวกเขามีปัญหาในแนวรับอยู่พอสมควรนะครับจากการที่เสียยูเรนทิมเบอร์ไปแบบไม่คาดคิดนะครับยูเรนทิมเบอร์บาดเจ็บ เอ ซี แอล ผ่าตัดเรียบร้อยพักยาวไปอย่างน้อยครึ่งปีนะครับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยในช่วงสามสิบวันที่เหลือเนี่ยมีข่าวการเสริมกองหลังตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาและแน่นอนพวกเขาก็ไม่อยากที่จะเสียกาเบรียลไปด้วยนะครับไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามอย่างไรก็ตามถ้าสุดท้ายแล้วกาเบรียลจะย้ายข้อเสนอที่เข้ามาหากมีจริงมันสูงมากๆจนปฏิเสธไม่ได้เนี่ยผมก็เชื่อว่าทีมสโมสรอาร์เซนอลทีมบริหารจัดการรวมทั้งเอดูกาสปาเนี่ยก็ต้องมีการใช้แผนสองกันไว้ซึ่งคงมีการวางแผนไว้ล่ะเป็นการวางแผนที่บริหารความเสี่ยงที่วางแผนไว้แม้ว่าจะต้องเตรียมไว้ก่อนก็ไม่อยากจะใช้นะครับแต่ก็ต้องเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับในเวลาที่ยิ่งจำกัดกับการหาคนมาทดแทนถ้าต้องเสียกาเบรียลมากันเยสไปนะครับอะไรก็ได้นะครับเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลเสมอครับนี่คือคำพูดที่ผมต้องพูดว่ามันเป็นสิ่งที่ เอ่ออาจจะฟังแล้วน่าเบื่ออาจจะทุกคนฟังแล้วก็พูดกันมาตลอดเวลาแต่เรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าไอ้สิ่งที่บอกอะไรก็เกิดขึ้นได้ในวงการฟุตบอลเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริงในวงการฟุตบอลจริงๆนะครับนักเตะหลายๆคนที่เราคิดว่าจะไม่ย้ายนักเตะคนบางคนที่คิดว่าสถานะในสโมสรนี้มันแข็งแรงดีอยู่ๆวันนึงก็ย้ายไปแบบรวดเร็วเพียงแค่ สองสาม วันก็ปิดดีลหรือบางคนแค่มีข่าวไม่กี่ชั่วโมงก็ย้ายทีมมันแล้วนะครับนั่นคือเรื่องราวของวงการฟุตบอลนะครับโอเคครับแล้วก็ยังไงนี่คือเรื่องราวของ BoyDacZ เล่าให้ฟังในวันนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับ พี บิดดิ้ง ดอท คอม เว็บไซต์ประมูลออนไลน์เกี่ยวกับวงการกีฬาและของสะสมทุกชนิดนะครับบนแนวคิดที่ว่ามากกว่าการสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่าครับขอให้สุขกับฟุตบอลทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน BoyDacZ เล่าให้ฟังครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ